มาแล้วครับ วันนี้เกษตรวันหยุดภานุอยู่ที่สวนอินทผลัมครูน้อยอุดรธานีบ้านศรีวิไลหมู่ที่ห้าตำบลบ้านจันทร์อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีพามาดูวิธีการตัดอินทผลัมแบบง่ายๆทุกๆคนที่สั่งจองอินทผลัมสดๆจากสวนครูน้อยท่านใดที่ต้องการมาชมสวนชมแล้วอยากได้พวงไหนก็สามารถชี้ได้เลย
จะ สำหรับ และ
ชิมก่อนตัดประทับใจทุกคนหวานกรอบอร่อยต้องสวนอินทผลัมบ้านครูน้อยอุดรธานีนะครับ วิธีการตัดเราก็จะห่อถุงแบบนี้นะครับ ดึงถุงลงมา หลังจากที่เรามัดเชือกฟางสีน้ำเงินไว้แล้วว่าพร้อมตัดแล้วนะครับ ก็จะใช้กรรไกรในการตัดแบบง่ายๆแบบนี้นะครับ เราก็จะตัด ขาดออกมาจากพวงทั้งทลายแบบนี้เลยนะครับสำหรับพวงนี้ก็ประมาณ สี่ถึงห้า กิโลนะครับ วิธีการตัดง่ายๆ ก็ตัดแบบนี้นะครับ
อินทผลัมสดๆจากสวนครูน้อยช้าอดหมดก่อนนะครับ